ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีเจ้าสมองน้อยๆของเรา วันนี้เธอสบายดีไหม <laughs> ทำงานหนักมาทั้งวัน เหนื่อยบ้างไหมนะ ถ้าสมองเขาพูดได้ เขาก็คงตอบเราว่าเหนื่อยแน่นอนละค่ะ เพราะทำงานเยอะขนาดนี้ ถ้าเราอยากให้สมองของเราแข็งแรง แรงดีไม่มีทรุด เราก็ต้องหาอาหารมาบำรุงเสริมสร้างความจำกันหน่อยนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้รายการสุขภาพดีชีวิตดี Health Me Up ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับออยยานาวี ในรายการสุขภาพดีชีวิตดี Health Me Up ค่ะ จะว่าไปแล้วเราก็ต้องใช้สมองทำงานกันทั้งวันทั้งชีวิตเลยนะคะ ใช้งานหนักบ้าง เบาบ้าง พักบ้าง ไม่ได้พักบ้าง สมองของเราเนี่ยต้องทำงานอยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นทำงานจากทั้งการเรียน การทำงาน ความเครียดกับภารกิจต่างๆในแต่ละวัน หรือเรื่องอื่นๆ ล้วนแล้วแต่ต้องใช้ความคิดที่มีสมองเป็นกลไกในการทำงานตลอดเวลาค่ะสมองของเราต้องทำงานหนักสำหรับคนทำงานแล้ว ห้า วันต่อหนึ่งสัปดาห์เลยนะคะ หรือ ยี่สิบ วันต่อเดือน หรือมากกว่า สองร้อยสี่สิบ วันต่อปีค่ะ ก็ต้องเหนื่อยและล้าเป็นธรรมดานะคะ เอ่อบางทีบางคนอาจจะมีอาการหลงหลงลืมลืมความจำสั้น สมาธิสั้น เรียนรู้ได้ช้า นอนหลับไม่ค่อยเต็มอิ่ม อาการจำพวกนี้นะคะ เป็นสัญญาณเตือนที่บอกให้เรารู้ว่าขืนปล่อยเอาไว้นานๆ ก็มีสิทธิ์เป็นโรคความจำเสื่อมได้นะ ถึงเวลาที่เราจะต้องหันกลับมาใส่ใจ และก็ให้ความสำคัญในการเติมพลัง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบทั้ง ห้า หมู่ค่ะ เพื่อให้อาหารที่ดีเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยดูแลสมองของเรา เสริมสร้างความจำให้เราได้อย่างไม่ตกหล่นบกพร่องค่ะ และอยู่กับเราไปนานๆนะคะ ซึ่งวิธีที่เราจะเลือกรับประทานอาหารเพื่อบำรุงสมองของเรามีเทคนิคง่ายๆไม่ซับซ้อนค่ะ เลือกรับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูง อย่างเช่น ปลาค่ะ ปลาเป็นแหล่งโปรตีนที่ย่อยง่าย มีไขมันต่ำ และเป็นกรดไขมันที่ดี เป็นส่วนประกอบสำคัญของสมอง ช่วยพัฒนาเนื้อเยื่อของระบบประสาท ควรเลือกรับประทานปลาให้หลากหลายชนิดนะคะ หมุนเวียนกันไป หรือรับประทานปลาทะเลสลับกับปลาน้ำจืดบ้างก็ได้ค่ะ และไข่ค่ะไข่จะช่วยพัฒนาระบบการทำงานของสมองโดยสารโคลินในไข่ ช่วยพัฒนาการทำงานของสมองและความจำค่ะ สาม พืชตระกูลถั่วต่างๆค่ะ ล้วนเป็นแหล่งรวมโปรตีน มีใยอาหารหรือว่าไฟเบอร์สูงค่ะ และมีไขมันดีปริมาณมาก ในส่วนของโปรตีนและไขมันก็ช่วยให้ร่างกายของเราสมดุลสงบแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ อีกทั้งยังมีวิตามิน อี ที่สำคัญต่อกระบวนการคิดและความจำด้วยนะคะ สี่ อาหารประเภทธัญพืชค่ะ มีโปรตีนสูง มีไขมันดี และมีวิตามิน เอ สูงค่ะ รวมทั้งยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงด้วยนะคะ ช่วยเพิ่มสารอาหารไปกระตุ้นสมองค่ะ แมกนีเซียมในธัญพืชจะช่วยทำให้เลือดไปหล่อเลี้ยงสมองได้ดีค่ะ รวมทั้งยังมีโอเมก้าสูงอีกด้วยนะคะ ห้า ผลไม้รสเปรี้ยว ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ จะช่วยเรื่องระบบหมุนเวียนเลือดไปหล่อเลี้ยงสมองนะคะ ลดความดันโลหิตที่สูงให้สมดุลค่ะ เพราะว่ามีวิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ช่วยเพิ่มความสามารถในการคิดแล้วก็ระดับ ไอ คิว ได้ดีนะคะ ป้องกันการสูญเสียความจำในระยะสั้นค่ะ อย่างเบอร์รี่สดก็จะดีต่อความจำในระยะยาวมากที่สุดนะคะ หก ผักโขมค่ะ ผักโขมช่วยลดอาการความจำเสื่อมได้ดีนะคะ เพราะว่ามีเอนไซม์ที่ดีต่อความแข็งแกร่งของปลายประสาทค่ะ และเสริมสร้างความแข็งแรงของตัวรับส่งข้อมูลระหว่างเซลล์ประสาทด้วยนะคะ นอกจากนี้ผักโขมยังมีกรดโฟลิกสูงที่ดีต่อความจำอีกด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือแครอทนั่นเองค่ะ โอ้เอาแครอทมาฝาก <laughs> เหมือนที่เพลงน้องไมค์เขาร้องไว้ไงคะ จำได้กันหรือเปล่า เพราะแครอทช่วยกระตุ้นให้มีความจำที่ดีได้ค่ะ เราควรรับประทานแครอทอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ และแอปเปิลค่ะ ในแอปเปิลจะมีสารสื่อประสาทในสมองที่ชื่อว่าอะเซทิลโคลีนค่ะ ซึ่งเป็นตัวกำหนดความสามารถในการเรียนรู้ กำหนดความสามารถในการจำ และยังช่วยชะลอภาวะสมองเสื่อมได้ด้วยนะคะ ว้าว อันเนี้ยของโปรดของออยเลยค่ะ ช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ ช็อกโกแลตช่วยกระตุ้นสมองได้ดีค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยระบบหมุนเวียนเลือด และเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานของสมองได้นะคะ ช่วยพัฒนาความจำได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และที่หลายๆคนคุ้นเคยกันดีจากหลายๆโฆษณานะคะ นั่นก็คือแปะก๊วยนั่นเองค่ะ ในแปะก๊วยมีสรรพคุณช่วยปรับปรุงระบบไหลเวียนเลือดในสมองค่ะ ส่งผลต่อการทำงานและประสิทธิภาพของสมอง แปะก๊วยเป็นพืชสมุนไพรที่ใช้ในการรักษาโรคสมองเสื่อม โรคซึมเศร้า และอาการหลงๆลืมๆนั่นเองค่ะ ถ้าเราอยากให้สมองอันเป็นที่รักของเราไม่เก่าซอมซ่อ ไม่ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ก็ต้องรู้จักเลือกรับประทานอาหารเพื่อช่วยบำรุงเขาหน่อยนะคะ แล้วก็หมั่นออกกำลังกายด้วยนะคะ เพื่อเติมออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงสมองค่ะ และใครที่ชอบนั่งสมาธิก็จะช่วยให้สมองของเราผ่อนคลายได้อีกทางหนึ่งค่ะ มีการจดจำได้ดีขึ้น และไม่ลืมที่จะต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ น่านะ เอาใจเขานิดนึงนะคะ สมองของเราเนี่ยจะได้สตรองฟิตอยู่เป็นคู่คิดกับเราไปนานๆไงล่ะคะ สุขภาพดีชีวิตดีไปกับรายการ Health Me Up กันนะคะ